ด้านหลังนะครับก็มีชื่อรุ่นว่า เค เอ สามสอง เอ หนึ่งหนึ่ง บี ซี นะครับซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ ของประเทศรัสเซียนะครับก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดย การทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ กองทัพบกนะครับในการที่จะ ปฏิบัติภารกิจในการบรรเทาสาธารณภัยนะครับ สำหรับสมรรถนะของ เค เอ สามสอง นะครับก็มีเครื่องยนต์สองเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับยี่สิบห้า แรงม้านะครับสองเครื่องยนต์นะครับสามารถ ยกน้ำหนักได้สูงสุดนะครับในการบรรทุกภายในนะครับได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัมและสามารถที่จะยกหิ้วในขณะที่ลอยตัวอยู่ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมตัว เค เอ สามสอง เนี่ยครับก็สามารถบินด้วยความเร็ว เก้าสิบ นอตนะครับในการที่บินปฏิบัติงานนะครับโดย เค เอ สามสอง เนี่ยมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษคือระบบ Simplex ในการ ดูดน้ำเพื่อดับไฟนะครับ ซึ่งในถังของ Simplex เนี่ยสามารถที่จะบรรจุน้ำได้ สามพัน ลิตร ได้น้ำแล้วเราเข้าไป สามารถเข้าใกล้ในแหล่งไฟได้ได้มากนะครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยอยู่ติดกับลำตัวทำให้เกิดมีความคล่องแคล่วในการ ปฏิบัติภารกิจนะครับ ในรูปแบบของการทิ้งน้ำก็สามารถที่จะเลือกโหมดในการทิ้งน้ำได้หลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีว่า ต้องการทิ้งน้ำเป็นจุดนะครับเราก็จะเปิดแบบซันโวก็คือเปิดประตูทั้งสี่บานนะครับเพื่อ drop น้ำลงไปเป็นจุดนะครับหรือ ถ้าน้ำ มีทางที่มี ระยะทางยาวนะครับเราก็จะเปิดระบบ tier ก็คือจะเปิดประตู ข้างละสอง สองบานนะครับซ้ายขวาต่อเนื่องกันนะครับจะทำให้ มีได้ระยะของน้ำเนี่ยที่ไกลขึ้นซึ่งสามารถสร้างแนวกันไฟได้นะครับ และอีกโหมดหนึ่งก็คือกรณีที่มีจุดน้ำอยู่ห่างกันหลายจุดไม่ต่อเนื่องนะครับเราก็จะใช้โหมด multi ซึ่งสามารถที่จะเลือกเปิดน้ำทีละข้างนะครับในจุดที่หนึ่งแล้วก็ไปต่อจุดที่สองได้ครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี Rescue Hoist นะครับโดย ในภายในเครื่องในการปฏิบัติภารกิจทุกครั้งเราจะมีหน่วย อี อาร์ ที ที่ จะขึ้นไปกับเครื่องด้วยทุกครั้งนะครับในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินกับ ผู้ปฏิบัติงานภาคพื้นนะครับได้รับบาดเจ็บพลัดตกจากหน้าผาหรือว่า ได้รับบาดเจ็บแขนขาหักนะครับ หน่วยของเราก็สามารถที่จะส่ง อี อาร์ ที ลงไปรับผู้บาดเจ็บนะครับด้วย Rescue Hoist ที่อยู่ด้านข้างของเครื่องได้ในทันทีครับเราสามารถที่นำขึ้นมาบนเครื่องแล้วก็กลับเข้ามาส่งใน จุดส่งป่วยต่อไปได้ครับ